มีภาพมาให้นะคะ มีแถว A แถว B แถว C มีคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่นะคะ แถว A คนที่หนึ่ง นะคะ แถว A คนที่สอง แถว A คนที่สาม แถว A คนที่สี่ แถว B คนที่หนึ่งก็คือเข้ม แถว B คนที่สองก็คือนัท แถว B คนที่สามก็คือฝน แถว B คนที่สี่ก็คือแหวน แถว C คนที่หนึ่งก็คือปูน แถว C คนที่สองแอน แถว C คนที่สามปอ แถว C คนที่สี่ป่าน ข้อสอง เติมคำตอบ คนที่นั่งแถว B คนที่หนึ่งคือ แถว B คนที่หนึ่งก็คือเข้ม ตอบได้ว่าคนที่นั่งแถว B คนที่หนึ่งคือเข้ม คนที่นั่งแถว B คนที่สองคือ แถว B คนที่สองก็คือนัท ก็จะตอบได้ว่าคนที่นั่งแถว B คนที่สองคือนัท คนที่นั่งแถว C คนที่สามคือ แถว C คนที่สามก็คือปอ ตอบว่าคนที่นั่งแถว C คนที่สามคือปอ คนที่นั่งแถว C คนที่สี่คือ แถว C คนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ คนที่สี่ก็คือป่าน คนที่นั่งแถว C คนที่สี่คือป่าน